เกาะแมวหรือแมวเกาะสถานที่ฮีลใจและเติมพลังชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปยังเกาะแมว Ainoshima จังหวัด Fukuoka ตามไปชมกันครับการเดินทางนะครับสะดวกสบายที่สุดคือนั่งแท็กซี่มาได้เลยนะครับเพื่อมายัง port ชิงกุนั่นเองนะครับเสียค่าแท็กซี่ก็ประมาณพันเยนนิดๆนะครับไม่ต้องรอรถบัสด้วยเจ้าของเกาะเขาลงทุนนั่งเรือข้ามฟากมาต้อนรับพวกเราถึงท่าเรือกันเลยนะถึงเวลาขึ้นเรือแล้วครับทุกคนนั่งเรือข้ามเกาะนะครับเป็นเรือเฟอร์รี่ขนาดกลางๆมีสองชั้นนะครับชั้นล่างมีแอร์ทีวีห้องน้ำนะครับแล้วก็มีที่นั่งให้พักสบายใจได้เลยส่วนชั้นบนนะครับไว้ยืนชมวิวชิลๆกับบรรยากาศของทะเลและฝูงนกต่างๆนะครับเราใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็ถึงเกาะแล้วนะครับยืนชมภูมิทัศน์บนเกาะนะครับที่มีความเป็นอิเนะเกียวโตนิดๆเลยนะครับเพราะชาวบ้านบนเกาะแห่งนี้ก็ประกอบอาชีพเป็นชาวประมงเหมือนกันนั่นเองพวกเขาคอยให้อาหารเลี้ยงดูน้องๆแทนพวกเรานั่นเองแหละครับพวกเราก็เดินทางมาถึงเกาะแมวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเจ้าของเกาะต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆเลยนะครับเขาก็แบ่งหน้าที่ก็จะกระจายไปทั่วๆเกาะนะครับมีทั้งหมดประมาณร้อยกว่าตัวน้องๆที่นี่นะครับอ้วนและสมบูรณ์กันทุกตัวเลยแถมยังขี้อ้อนและเอาใจเก่งด้วยชาวบ้านนะครับเขาเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลยนะครับรับรองได้ว่าไม่อดแน่นอนแต่ว่าเรามาทั้งทีเราก็ต้องขนเสบียงมาเปย์พวกเขาหน่อยนะครับเพราะเขายังต้องการความรักนะครับความเอาใจใส่จากนักท่องเที่ยวที่มาแวะเวียนมาเยี่ยมพวกเขาบนเกาะแห่งนี้คุณลุงคุณป้าบนเกาะนะครับเขาก็ดูแลสุขภาพน้องๆและทำวัคซีนให้ครบทุกตัวเลยนะครับดังนั้นถ้าใครมาเล่นกับน้องนะครับปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องกังวลเลยพี่ปูก็เลยพีชีพนะครับถวายตัวไปเลยป้อนอาหารเล่นกับน้องสองชั่วโมงกว่านะครับจนตัวมอมแมมไปเลยทีเดียวกลายร่างเป็นแมวได้เลยนะครับสังเกตว่ามีแมวมาเกาะบนตัวผมด้วยนะยุ้มหัวผมไปอีกหนึ่งกลุ่มนะครับยังมานอนหลับบนตัวผมด้วยนะปล่อยจอยกันเต็มที่มีความสุขทั้งคนและแมวกันเลยครับถ้าใครหิวนะครับบนเกาะแมวก็ยังมีร้านอาหารของคุณป้านะครับไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับมีซาชิมิสดๆอร่อยๆเลยนะครับทอดมันปลาซุปก้างปลาอร่อยแบบสุโก้จริงๆรสชาติทำถึงมากๆเลยนะครับข้อดีของร้านนี้คือเราได้กินของสดๆอร่อยๆนะครับจากชาวประมงนั่นเองและที่สำคัญนะครับเงินที่ได้จากลูกค้าแบบเราๆนะครับเขาก็หมุนเวียนไปเลี้ยงน้องๆที่อยู่บนเกาะนั่นเองเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนไปในตัวด้วยนะแล้วก็ถึงเวลาที่ต้อง bye bye น้องๆแล้วนะครับสี่โมงเย็นนะครับเป็นรอบเรือที่เราจะต้องออกจากเกาะนี้แล้วทุกคนห้ามลืมนะเช็คเวลาเช็คนาฬิกาดีๆนะครับถ้าไปไม่ทันรอบก็ต้องติดเกาะอยู่กับน้องๆสายตาน้องๆนะครับว้าวอนมากๆเลยเดินมาส่งพวกเราที่ตรงตลิ่งนะครับสัญญาได้เลยว่ารอบหน้าที่ผมมาจังหวัด Fukuoka นะครับจะมาหาน้องที่เกาะแมว Ainoshima อีกแน่นอนถ้าใครมาเที่ยว Fukuoka มาแวะเล่นกับน้องๆได้นะครับและเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย